สวัสดีครับ Raknarok Tacktics วันนี้เราจะมาสุ่ม monster Amon Ra เป็นตู้ Amon Ra สายสังกัดกันไกล หรือสังกัดกันไกล สังกัดกันไกลเป็นโจมตีไกล สาย เวท Magic Damage อาชีพรองก็ติดสถานะ ติดลบ น่าจะติด debuff แล้วก็ อะไรนะ โจมตีเป็นระดับ S เลือดกับ ป้องกันเวทเป็นระดับ B คือไม่มีระดับ A เลย stat อ่ะเรา ไปหา จัดตู้กันดีกว่า ปั๊บมี130ใบจะได้สักตัวไหมเนี่ย130ใบ เอาปัก ปัก บอลกันอาทอส เฮเลนา เฮเลนา เฮเลนาอะไรอะ โอเบน โอเอสสองตัว เฮเลนา วอนเดอร์แมน ไฮออกไนแมร์ เวเนสซา โอเบน เอลิส โซฮีโกลเด้นบัคโอ้โหได้โกลเด้นบัคกับวอนเดอร์แมน ปั๊บ Amon Ra ไม่ใช่ ไนแมร์ Amon Ra เอาไข่ค้อนว้าว เอสู เดวิลิง กีสฟอน โอ้ได้ไข่ค้อน ห้าหลอด โอบารอน โอ้ อะไรเนี่ยมีอะไร S 2ตัว S 3ตัว ไนแมร์ เดวิลิงแองเจลิง โอ้โห B B โอ้ได้อิลูชั่น <laughs> ได้ S 3ตัว อ๋อ ครับออก โอ้ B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  โอ้ B เยอะไปไหน S โอ้โห โดเบเท่าไหร่อ่ะ3 6 10 ทอส ทำไมไม่เป็น S S O S เยอะมาแล้วครับ Amon Ra ตัวแรก <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ โอเคจัดไปโอ้โหโอ้โหกระดิกขากระดิกขาโอ้โหโอ้โหกระดิกแขนโอ้โห สบายใจเลยโอ้โห โกลเด้นบัคเฮ้ยโอ้สองตัวเฮ้ยโอ้โหอยู่ที่สองตัวไอ้ยา โอ้โหอย่างนี้ต้องทำใช้แล้วเนี่ยต้องลองจัดดูแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหว้าฮ่าฮ่า โอ้โห เอาจัดไปอีกเลยให้หมดเลยนะเอาโอ้โห ว้า สองตัว เฮ้ยเฮียโอ้โห เฮ้ยมาสามตัวว่ะเฮ้ยขออีกสักตัวหนึ่งพอละถ้าได้อีกสักตัวได้อีกตัวหนึ่งนี่พอแล้วนะ โอ้ ไอโอ้โห อะไรอ่ะมาแล้วอ่ะ โค โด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  สี่ตัวโอ้พีโอนี่แถมพีโอนี่อีกโอ้แอนโทนีนี่ โอ้ โอ้ชุดนี้สามตัวสุดยอด โอ้ ของออกอย่างนี้มันต้องกดต่อแล้วล่ะ <laughs> ออกดีอย่างนี้ <laughs> โลภด้วยความโลภโอ้ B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  โอ้โหเอดิก อ๋อไม่สนอ่ะคุ้มแล้วอ่ะยังไงงานนี้ก็คุ้มแล้วอ่ะ กดต่อครับ ยังไงก็กดต่อโอ้พีโอนี่โอ้ เฮ้ยสุดยอด แจ่มแมวเลย โอ้โห 3 4 1 2 3 4 5 6 6ตัว โอ้ยไข่สุดยอดไข่ขาวด้วยโอ้โหเวลานี้เวลาดี prime time ต้องรีบกด เฮ้ย ไข่ โอ้ไข่ขาวอ๋ออลิส เลดิก ไนแมร์ โอเบียนโอบารอนเอลิสเอลิส มาสุดท้าย ฉันมันก็แค่นี้โอ้โกลเด้นบัค โอ้ โอ้หมดแล้ว ID นี้สุดยอด ID ลอง ไอ้ไข่ ป้าบโอ้ลูริ ID หมดแล้ว ID นี้หมดแล้ว เดี๋ยวไป อีก ID หนึ่งกันครับ มาเรามาต่อกันอีก ID หนึ่งครับ ID นี้ก็150ใบ กดตัว Amon Ra ดูซิจะได้ไหมแบบ ID เมื่อกี้นี้ โป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะโอ้โห ไอ้ดีเรเตอร์ มาเลดิก โอ้ โกลเด้นบัก เฮตตี้วันเดอร์แมน โอ้ ป้าบ อิซูรุเลดิก ลีเดอร์ กอบบินลีเดอร์เออ เฮสเฮเลนา ไนแมร์อ๋อเต่า ลุงเต่า อ๋อลุงเต่ามาตัวสุดท้ายเลย ว้าว ปั๊บต่อไปต่อ เลดิกโซฮี โรลิลูลิให้ไข่ค้อนโอเค ปั๊บ เอซู พิเตอร์ อ๋อ ปาบ เลดิกเลดิก วิสเปอร์บอส โกลเด้นบัค มัมมี่โอ้โห ไนแมร์โชโร แองเจลิงไนแมร์ ออก ไฮออกโอ้ โอ้ โอ้ อู้ ริโอเนตรีโม เอสสี่ตัวไปต่อ มาสู้ อิซู แฮมเมอร์กอบบินไนแมร์ไนแมร์ ไข่ดำ โอ้ดิลิเตอร์ กิโอกิลี่ เดวิลิง โกโกโกกิโกกิกิลี่อะไรเนี่ย Amon Ra มาแล้ว Amon Ra โอ้ยไข่ไข่ไข่ไก่ไข่ไก่ ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่ไก่โอ้กิออกิลี่อะไรวะเนี่ยอ่านว่าไงวะเนี่ย ไนแมร์เฮเลนา โคบอลอาเชอร์โอ้ยดาร์อิลูชันนั่นมันดาร์กหลอดมาวะ โอ้โมเบียนโอ้ Amon Ra มาอีกแล้วนะโอเคแล้วนะ ก็โอเคอยู่นะมาก็ยังมานะปั๊บ โอ้เอลิส แฮมเมอร์เดวิลชีเดวิลิงโกลเด้นบัก แบ็คเอ้ยได้ไข่ดีว่ะเอ้ย โอ้โหดาอิลูชันนั่นมันดาร์กหลอดนะ โอ้บารอนโอ้ มา จัดไปยาวๆมันเหมือนมันจะมา อ๋อ มาสเตอร์ลิงโอ้ยมือไอ้ ธาตุแสงมันแสงมาก็โอเคแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะป้าบเลดิก โอ้ อ๋อไข่ มาสเตอร์ลิงโอโย ฮีโรลีลิ อาร์ทอสดิลิเตอร์โอ้ย หมดไป100 ใบแล้วอ่ะ มากำลังมา โคบอลอาเชอร์โอเบียนโคบอลอาเชอร์ออาร์ทอส กอบบินเลดิกเอลิส โอบารอนอ๋อขอ ออกไปผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะ มากดต่อ ยืดเส้นยืดสายแล้วอ่ะกดตัวนี้นิดนึง ขั้นเวลาโอบารอนไป เม็ดเดียวพอ ตู้ป้าบอมอนล่า ป๊อก โกติง แฮมเมอร์โคบอลเดวิลลิง ไนแมร์ บอนกัน โอ้ อะไรมันอ่านยากจริงตัวนี้ บาร์เด้แจ็คโอ้แจ็คไม่ค่อยได้นะ ไนแมร์ ดาร์กอิลูชันโอ้บอกขอดาร์กหลอดนะโอ้ย เอาดาร์กหลอดมาให้หน่อยก็ไม่ได้ ดาร์กอิลูชันนี่ได้หลายตัวนะแลกเป็นดาร์กหลอดได้ไหมเนี่ย เอามาทำไมวะดาร์กหลอด โคบอลอาเชอร์โอ้โหอมแมนแจ็คเดวิลลิงโอเบียน เดวิลลิง ออกหลอดโอ้ยลีก20นี่จัดไปยาวๆ ได้ ID นี้ได้ Amon Ra ตัวเดียวนะโอ้ ID เมื่อกี้ ID เมื่อกี้ได้4ตัวโอ้ โอเคเลยอ่ะ มาป้าบ โคบอลอาเชอร์กวนกันเลดิก โอบารอนเดเลตเตอร์ โกสติ้งโชฮี โอ้ ไหนแม่ หมดแล้ว โอเคหมดแล้วจบแล้วโอ้ยได้2ตัวพอดีแถมของแถม โอ้ ตุ่ม โอ้ยไข่ ป้าบ ตึงตึง ตึง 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 โอ้โหเอเจลิง มาคลิปนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ Amon Ra มา หลายตัวอยู่ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ